ตอนนี้พวกฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอแล้ว
ทำไมทำกันแบบนี้ ไม่เห็นใจกันบ้างเหรอ
ก็เธอเป็นคนบอกสูตรฉันเองนี่ ฉันไม่ได้ไปกราบขอร้องอ้อนวอน หรือบังคับให้เธอบอกฉันสักหน่อย
ไป ออกไปจากร้านของพวกฉัน แล้วกลับร้านล้างๆของเธอไปซะ
CVM Film
กินให้อร่อยนะ
งั้นฉันกินเลยนะ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยฝน
ขอบคุณมากนะฝนที่ช่วยเหลือพวกเรา พวกเรามืดแปดด้านมากเลย ไม่รู้จะไปพึ่งใคร เงินเก็บที่มีก็ใช้ไปหมดแล้ว
แต่ก็ยังดีนะ ที่พวกเรามีเธอเป็นเพื่อน ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะคงได้ไปขอทานแถวสะพานลอยแน่เลย
ไม่เป็นไร เพื่อนเดือดร้อนยังไงเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนสิ เดี๋ยวช่วงนี้พวกแกก็มาทำงานที่ร้านฉันก่อนก็แล้วกันนะ จนกว่าพวกแกจะตั้งตัวได้
จริงเหรอฝน ขอบคุณนะ
แม่ค้า
อ้าว วันนี้มาไวนะเนี่ย
วันนี้มีธุระต่อนะผมเอาเหมือนเดิม
ได้ราดหน้าห่อไข่พิเศษเส้น รอแป๊บนะ
ล้างให้สะอาดนะ
เออรู้แล้วแน่
มีแก้วด้วยนะอย่าลืมล่ะ
โอเคจ้า
พนักงานใหม่เหรอครับแม่ค้าผมไม่เคยเห็นหน้าเลย
อ๋อ เพื่อนฉันเองเลยจ้ะ นี่จ้ะ50 บาท
นี่ครับ
ขอบคุณจ้ะไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
ครับ
ลูกค้าประจำเหรอ
ใช่ มากินทุกวันเลย
อ๋อ แล้วเธอทำยังไงถึงมีลูกค้าประจำเหรอ
นั่นน่ะสิ แถวนี้ร้านอาหารมีตั้งเยอะแยะ กว่าจะมีลูกค้าประจำคงจะยากแน่
นี่เป็นความลับเลยนะ ฉันคุมคุณภาพของวัตถุดิบอยู่ตลอด แล้วเรื่องการบริการก็ต้องต้อนรับลูกค้าอย่างดีเหมือนกัน ลูกค้าประจำหรือลูกค้าขาจรเขาก็เป็นลูกค้าของเรา และที่สำคัญที่สุดเลย สูตรราดหน้าของฉันเนี่ยแหละที่ไม่เหมือนเจ้าอื่น
โห ถึงว่าล่ะ ร้านเธอถึงมีลูกค้าเข้าอยู่ตลอดเลย
เดี๋ยวต่อไปฉันจะให้พวกเธอสองคนมาช่วยในครัว แล้วฉันจะบอกสูตรราดหน้าให้
ๆแบบนั้นก็ดีเลยสิฝน ขอบคุณนะ
ฮัลโหลลุง มีอะไร ได้ค่ะได้ เดี๋ยวฝนรีบไปนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าฝน
แม่ฉันป่วยอ่ะ ต้องเข้าโรงพยาบาล ฉันต้องรีบกลับไปดูแลแม่ที่ต่างจังหวัด ฉันอยากจะฝากพวกเธอสองคน ดูแลร้านตอนที่ฉันไม่อยู่หน่อยนะ
เออ ได้สิ ไม่มีปัญหาเธอรีบไปเถอะ
อืม งั้นฉันฝากด้วยนะ
ผมเอาเหมือนเดิมจานหนึ่งครับ
ได้ค่ะ ราดหน้าห่อไข่พิเศษเส้นที่หนึ่ง
นี่หยก
หึ
ฉันว่าเราลดปริมาณอาหารลงดีไหม
ปีเตอร์
เธอหน้า ฝนมันไม่อยู่ มันไม่มีทางรู้ได้หรอกนะ
ทำไมมันน้อยจังเลยครับแม่ค้า ปกติที่ผมกินมันเยอะกว่านี้นะครับ
แหมคุณลูกค้าประจำมันก็เท่านี้แหละค่ะมากไปกว่านี้ก็ขาดทุนกันพอดี ฉันเป็นแม่ค้าฉันรู้น่ะทานให้อร่อยนะคะ
ฝนไว้ใจคนพวกนี้ได้ยังไงเนี่ย คิดตังค์ด้วยครับแม่ค้า
ค่ะ ทั้งหมด120 บาทค่ะ
ฮะ120วันก่อนผมยังกิน50 บาทอยู่เลยนะครับ
วันก่อนก็ส่วนวันก่อนไงคะเพราะวันนี้120แล้ว ถ้าคุณลูกค้าประจำอยากจะกินราคาเดิมก็ย้อนเวลากลับไปกินวันก่อนนะคะ
อ่ะครับ
ขอบคุณนะคะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
Skill ปากเธอนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะโยก ลูกค้านั่นเถียงต่อไม่ออกเลย
ของมันแน่อยู่แล้ว ตอนนี้พวกฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอแล้ว
อืม ยังไงก็ขอบคุณพวกเธอมากนะที่ดูแลร้านให้ฉันตอนที่ฉันไม่อยู่
ฉันก็ต้องขอบคุณเธอเหมือนกัน แต่ตอนนี้พวกฉันตั้งตัวได้แล้ว คงไม่ต้องมาเป็นลูกน้องเธอแล้วแหละ
แล้วอีกอย่างพวกฉันก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมด้วยเพราะอีกหน่อยร้านนี้ก็คงจะเจ๊งแล้ว
โยกไปพูดจาทำร้ายจิตใจเพื่อนอย่างนั้นได้ยังไง
ก็มันจริงนี่ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยสักคน ฉันไปนะ
นี่ฝน เธอรู้หรือเปล่าว่าเพื่อนเธอสองคนน่ะเขาเอาสูตรราดหน้าของเธอไปเปิดร้านเองแล้ว
ฮะ บ้าน่ะหยกกับปีเตอร์เขาไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ
ก็พวกเขาทำไปแล้วนี่ไง ตอนที่เธอไม่อยู่นะ พวกเขาก็ทั้งเพิ่มราคาอาหาร ลดปริมาณอาหารที่ให้จนเหลือแค่นิดเดียว ลูกค้าเขาเลยหนีร้านเธอกันไปหมดแล้ว
เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นด้วยเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
จะรู้เรื่องได้ยังไงล่ะ ก็เขาแอบทำลับหลังเธอ แล้วก็หนีเธอไป โดยสร้างเรื่องไว้ให้ลูกค้าไปพูดต่อว่าร้านของเธอน่ะคุณภาพตก
ฉันต้องไปเห็นกับตาว่าพวกเขาทำแบบนั้นจริงๆ
อ้าวฝน ร้านเจ๊งแล้วเหรอ ถึงได้มากินร้านเรา
ทำไมทำกันแบบนี้ ไม่เห็นใจกันบ้างเหรอ ทำลายชื่อเสียงร้านฉันยังไม่พอ ยังจะเอาสูตรร้านฉันมาเปิดร้านเองอีก
ก็เธอเป็นคนบอกสูตรฉันเองนี่ ฉันไม่ได้ไปกราบขอร้องอ้อนวอน หรือบังคับให้เธอบอกฉันสักหน่อย
ใช่ แล้วเธอก็ไม่ได้บอกพวกฉันนะ ว่าห้ามเอาสูตรมาเปิดร้านเอง
เราเรื่องที่ร้านฉันบริการแย่ ก็เป็นช่วงที่พวกเธอดูแลร้าน
แล้วไง ยังไงซะมันก็เป็นชื่อเสียงของร้านเธอ ไม่มีใครเขามาสนหรอกว่าเธอทำหรือพวกฉันทำ
ไป ออกไปจากร้านของพวกฉัน แล้วกลับร้านล้างๆของเธอไปซะ
ออเดอร์เข้ามาอีก 20 ชุด ร้านเรากลับมามีลูกค้าเยอะเหมือนเดิมแล้ว พวกเธอสองคนมีอะไร จะมาขโมยอะไรจากฉันไปอีกล่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ พวกเราสองคนอยากจะมาขอโอกาสจากเธอ
ใช่ วันนั้นที่เธอมาร้านเรา มีคนแอบถ่ายคลิปเราไปลงโซเชียล แล้วไม่มีคนไปกินที่ร้านเราอีกเลย เราเลยต้องยอมปล่อยให้ร้านเราเจ๊งไป
เราขอโทษนะ ที่ขโมยสูตรร้านเธอไป จนทำให้ร้านเธอเกือบเจ๊ง
คิดว่ามาขอโทษ แล้วฉันจะให้อภัยรับพวกเธอเข้าทำงานอีกเหรอ ฉันไม่มีทางให้โอกาสพวกเธอเป็นครั้งที่สองหรอกนะ ออกไปจากร้านฉันได้แล้ว
ฝน ครั้งนี้พวกเราเดือดร้อนจริงๆนะ
ใช่ พวกเราขอโอกาสแค่ครั้งเดียว ฝน ฝน ฝนด้วยก่อนสิฝน
ฝนอย่าเพิ่งไป เพราะแกคนเดียวเลยปล่อยให้ฉันโกงวันนั้นน่ะ
นี่แกจะมาโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะ แกก็เห็นดีเห็นงามด้วยไม่ใช่ไง
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้า